ค่ะกลับมาพบกับช่อง Nonny .com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกูชี่สองชิ้นนี้เลยนะคะ หรือว่ามาพบกับช่วง Nonny review นะคะ วันนี้จะมารีวิวสกูชี่สองชิ้นนี้นะคะ ที่ตอนนี้นะคะก็ตัวบิงซ่าของพี่แตมนะคะ ตอนนี้มีเริ่มมีวางขายแล้วนะคะ คือวางขายวันนี้เลยนะคะ แล้วก็รีบไปเอามาเลยนะคะ ตัวนี้เราได้มาจากร้านรีโอทอยนะคะ พี่นุ้ยให้มารีวิวเนาะโอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นวาฟเฟิลนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีวางขายอยู่นะคะ แต่ว่าแบบอีกสองสามวันก็จะวางขายแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือของของเขาเพิ่งมาส่งปุ๊บเราก็ขอซื้อสักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีเป็นสติกเกอร์ทองนะคะของ ร้านชวานค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะ run number นะคะ แล้วก็เออสุ่มจับฉลากถ้าได้เลขไหนนะคะ เขาอาจจะแจกของด้วยนะคะ ก็เลยมีสติกเกอร์ run number ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะเรามารีวิวกันทีละชิ้นกันดีกว่านะคะ ตัวนี้เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆทั้งสองชิ้นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันทีละชิ้นกัน ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น บิงซ่านะคะของแบรนด์ stampbrand Kids นะคะ หรือว่าของพี่สแตมนั่นเอง นี่ก็แพ็กเกจสวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นแบบหมีนะคะ เป็นบิงซูก็เขียนว่า yummy นะคะ เป็นพวกน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเอ่อคำเตือนนะคะ แล้วก็เป็น stampbrand นะคะทำร่วมกับ เอ็ม เอ็น ไอ ไอ Sweet Deco นะคะ นี่ Do not eat นะคะ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันดีกว่า แพ็กเกจสวยมากและแบบใหม่มาก นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะคะ ก็ ตอนนี้ยังไม่เห็นใครรีวิวนะคะ ใน YouTube นะใน YouTube เออ ก็เพราะว่ามันเริ่มวางขายวันนี้นะคะ แล้วก็รีบไปสอยมาเลยอะยังไม่ค่อยมีคนรีวิวเนี่ยคือเราไม่เห็นนะ แต่ว่าถ้าคนอื่นเห็นก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าใครรีวิวแล้วที่ไม่ใช่พี่สแตมนะ เพราะอันนี้มันเป็นแบรนด์ของพี่สแตมใช่ไหมนี่ ตัวหมีอะน่ารักอะบิงซูหมี หมีจะอยู่ข้างบนนะคะ มันจะคล้ายๆกับคากิโกริเลยตัวนี้ นี่ ชอบบีบหมีแล้วก็จะมีเป็น น้ำแข็งเป็นสีฟ้าเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นลายเส้นนะคะ เอ็ม เอ็น ไอ ไอ Sweet Deco กับ stampbrand นะคะ บีบกัน slow มาก กลิ่นจะออกเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่นะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็รีบไปสอยกันค่ะ เพราะว่าตัวนี้พี่สแตมเปิดเปิดตัวมาน้อยนะคะ แล้วก็จะมีงานเปิดตัวตัวนี้กับเออช็อกโกชีมนะคะ แต่ว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ ไปเจอกันที่ร้านคิสุกะที่ห้างเมกะบางนานะคะ เป็นงานเปิดตัวบิงซูเนาะ ก็ ไปเจอกันได้นะคะ แล้วก็พี่แตมก็จะมาขายด้วยนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวบิงซ่าตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นวาฟเฟิลนะคะ เป็นของแบรนด์ Happy Channel นะคะทำร่วมกับ ดับเบิลยู แซด Cafe นะคะ ก็วันนี้มีแต่เออสกูชี่ของคนดังเป็นแบรนด์คนไทยด้วย นี่ก็จะเขียนว่า Cute Waffle นะคะ อันนี้จะเป็นสีเหมือนแบบ Galaxy ลุงๆอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ เขียนว่า ดับเบิลยู แซด Cafe นะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบเออน่ารักกุ๊กกิ๊กจะเป็นเหมือนแบบเด็กกันนะกำลังนั่งกินวาฟเฟิลอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็น information นะคะ บีบเลย เป็นของพี่ฟิวกับพี่พี่ฟิล์มกับ นั่นมันน้องฟิว พี่ฟิล์มกับพี่หวายทำร่วมกันค่ะ แต่ว่า ก็ Happy Channel ก็คือพี่ฟิล์มน้องฟิวนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะคะ ตัวนี้คือแบบชอบมากเลยเพราะรายละเอียดงานมันดีมากๆ แล้วมันก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แพ็กเกจก็สวยมากเลย นี่นะ ตัว <coughs> วันนี้เจ็บคอนิดนึง ก็ตัวถาดรองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขียนว่าวิวรีบพูดมากเกินไป ตัวถาดรองค่ะ ก็จะเขียนว่า cute waffle นะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีหลายสีเลยนะ จะมีเป็นแบบสีวานิลานะคะ แล้วก็สีสีชมพูนะ น่าจะใช่นะคะ ไม่แน่ใจเนาะ นี่ก็จะเป็นตัว waffle นะคะ นี่ หอมกลิ่นบลูเบอร์รี่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นลายเส้นนะคะ ดับเบิลยู แซด Cafe กับ Happy Channel นะคะ นี่ สวยมากอะงานดีมากๆเลยนะคะ บีบกัน คือแบบ texture มันจะสวยมาก แล้วก็เป็นเหมือนวาฟเฟิลซ้อนกันสองชั้นนะคะ มีเป็นราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ น่ารักเนาะ น่ารักมาก คือเราชอบบีบตรงเนี้ย มันจะแบบ slow ก็หาซื้อได้เร็วๆนี้เลยนะคะ แบบอีกสองสามวันก็จะมีวางขายแล้วเนาะ นี่ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครชอบชิ้นไหนมากกว่ากันนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็วันนี้ Nonny review ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้รีวิวสกูชี่ชิ้นไหนสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เราจะหามารีวิวนะคะ หรือว่าถ้าเรามีอยู่แล้วนะคะ ก็จะเอามารีวิวให้ดูนะคะ บิงซ่า ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย เย้